สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเราช่องกามีนะคะ วันนี้เราจะมาทำ react เพลงของพี่ เจ บี by Best Friend My Best Friend ของเรา
บัตร
My best friend
ชื่อเพลงว่า บี ที Bill
Featuring โดยเจปา ไปดูกันเลยค่ะ
หล่อมากเลย
มันเบา
ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปปรับทีหลัง
ว้าว
ว้าวงานอาร์ต
อันนี้มันบ้านน้องแวมกับยูคน
<laughs> ใช่
เฮ้ยหล่อว่ะ
พี่เขาหล่อมากเลยอ่ะเอ้
อุ้ย
อุ้ย
ย
เอ็มวีดี
ล้ำเวอร์
เอ็มวีสวยมาก
เหมือนไม่มีอยู่จริงแต่ก็มี
ว้าว
เฮ้ยเพื่อนเต้นวะ
เฮ้ยดีอ่ะ
อุ้ย โอ้ เขาไม่ไหว โอ้ย
หล่อมาก
ไม่เป็นแล้ว My Best Friend อะ
แบบอยากแบบเออมีจะได้มีแต่เขาแบบ no
เออ เออ
เออ
แค่จัด
เดนเซอร์ดีว่ะ
ตรงตัวเนาะ
เออ
แดนเซอร์ค่าย
ทุกอย่างเขา โอ้ชุดเยอะจังพี่ โอ้พี่ไปยืนอยู่บนบ้าน
บ้านน้องแวมกับยู
โอ้มีเครื่องบินด้วย
เอ็มวีทำดีมากเลยอะ
อ่ามาแล้ว
โอ้
เจ๊ปา
สวยอ่ะ
สวยจัง
เออสวยมากอ่ะ เอ
ว้าว
โอ้
อ
ดีจังเลยอ่ะ
พี่ชนูนเขาเจ้าชู้เลยอะ
อุ้ยนึกถึงเพลง ก็เซเว่นที่บนเครื่องบินเลยอ่ะ
Hard Carry อะ
แฮทแครี่
เออ ว้าว ปากดีมากเลย นั่งบาร์เนาะ ถือเครื่องดื่มแล้วโยกเบาๆหู
โอ้ย ผู้ขับรถก็ยังเป็นผู้ขับรถอยู่บางครั้ง
เออ <laughs> ขับตั้งแต่ตอนยังอยู่ในกอเซเว่นอะ
<laughs> โอ้ยท่ายุก
ขับตกน้ำปะ
เออ
เป็นเพลงที่ฟังได้เรื่อยๆ
มันเป็นสีที่ดีมากเลยอะสีสีเนี่ย
โทนสีสวยเนาะ
สี clean เป็น clean clean
อืม
มูดดีอ่ะ
แดนเซอร์ดีมากโอ้โห
เอ้ยหล่อมากเลยอ่ะ
ฉันเมื่อกี้
เออ
เฮ้ยทำไมหล่อจังเลยอ่ะ
เอออยากเห็น stage เลยอะ
เออคิดถึง้
โอ ย เฮียยกนิดเดียวก็ตายละ
อยากกอด
โอ้โห end credit
ใจวายไม่ไหวแล้วมา
พี่เจบีดีมาก
โอ้ย
มาก
โอ้ย โอ้ย
เพื่อน
ไม่เพื่อน
ชอบภาพนี้มาก
ไม่เพื่อนแล้ว
เพื่อนบ่ไหวนะเพื่อน สำหรับเราก็เพลงพี่ เจ บี ก็สไตล์พี่ เจ บี อยู่แล้วฟังสบาย
ใช่ก็เป็นพี่เจบีไง
ใช่เป็นพี่ เจ บี ก็ดูแบบฟังสบายดีแล้วก็หล่อเหมือนเดิม ก็คือรักคิดถึง
อืมคิดถึง
อยากดูคอน
ใช่
ใช่ อยากไปคอน หายเถอะโควิด <laughs> สมอกซีได้กูเถอะ
นี่แบบไม่ได้เขาเรียกอะไรไม่ได้ฟังเพลง
ดูแต่พีวี
ไม่ได้ไม่ได้ฟังเนื้อหาเพลงเออดูแต่ เอ็ม วี ดูแต่พี่เจบีดู ดูแต่งาน art ดูอะไรแต่ก็คือไม่ผิดหวังอะ ของงาน art ของค่ายพี่เจบีก็คืออืม ค่ายพี่เจปาร์คก็คือดีเหมือนเดิมดีอะ
แต่ก็แปลกใจนะไม่คิดว่าจะมาแนวสดใส
เออ
เพราะว่ามัน
ใช่เพลงเพลงมันเพลงมัน mood มันมันไม่ใช่แบบว่ามันโทน clean clean เนาะโทนสว่างเป็น mood เป็นเป็นแบบ
ใช่ clean clean เลยแหละ
feel แบบ mood สบายตาอืมเพลงสบายแบบเพลง
เพลงแรกอะเพลงที่เปิดตัวแกมันไม่ได้มาแนวนี้ไง มันมาแบบ
เออ
อ๋อ
สิบแปดบวกเลยก็แบบอืม
เป็นแนวที่พี่แกก็ทำเหมือนกันนั่นแหละ
ใช่
เออแต่แบบ
แต่แบบ
มันเป็นแบบ
อันนั้นก็สไตล์แกแต่ไม่คิดว่า
มันเซ็กซี่ไงปกติพี่เจบีจะมาสายเซ็กซี่
เออแต่อันเนี้ย อืมแต่อันนี้แกแบบมา clean เลย
อืม
แต่รู้สึกว่าโอแต่รู้สึกว่าโอเคนะรู้สึกแบบ เอ็ม วี ดีมากจะบอกว่า
ใช่ใช่ชอบ เอ็ม วีนะ
เอ็ม วีลงทุน
ดี กราฟิกเนียน
อืม
เออ
เออกราฟิกเนียน
ชอบตอนที่แบบชอบฉากที่ขับรถแล้วก็แบบว่ามีบ้านอยู่บนหลังแล้วก็ไปอะรู้สึกว่าเออสวยมากเลย
อันนั้นสวยนะ คือแบบ ดูคือภาพมันไม่ลอยอะ <laughs> งาน art ก็งาน art ภาพมันไม่ลอยอะค่ะ
แต่มันก็เป็นสไตล์ของออมจีอยู่แล้วอะเอา
ใช่เป็นสไตล์
ใช่
จริงว่าเอ็ม
เอาจีใช่
วีอะ
ออมออมจีเลย ก็คือแบบ
ตั้งแต่น้องยูกแล้วตั้งแต่นี่ไม่ไม่
เออ
งานอันนี้อันนี้ไม่ใช่เอาจริง
เน้นไม่เน้นสตูดิโอเท่าไหร่อ่ะ
ไฮเออร์
เออ
ค่ายพีซีบีค่ายไฮเออร์เออก็คือบอร์ดบริหาร
ก็เออนั่นแหละประมาณนั้น เออ
คนเดียวกันนั่นแหละเออแต่ว่าลงทุนกับอีฝั่ง
ใช่ใช่ แต่จะเน้นอีกอย่างหนึ่งคือค่ายเจปาก็คือเขาจะไม่เน้นถ่ายที่แบบว่าในสตูดิโออ่ะเขาจะถ่ายแบบในสถานที่จริงไม่ก็คิดคอนเซ็ปต์ที่มันแบบอะไรนะ
ไม่ก็ถ้าเป็นสตูดิโอก็จะเป็นสตเป็นสตูดิโอเป็นงานงานเนียนอะ
เออ
งานแบบงานสวยงานว้าว
สตูดิโอแกก็จะเน้นคนเยอะๆอะให้มันดูเวอร์ๆไปเลยอะ
เออ
งาน
อะไรเงี้ย
เขาเรียกว่างานไม่ดูถูกผู้บริโภค
สำหรับ เอ็ม วี นี้ก็คือจีมากค่ะ
ไม่เป็นเพื่อนแล้วค่ะ
เขาให้ไปดูเพื่อน
อุ้ยตาย
เขาให้เป็นเขาให้ได้มากที่สุดคือเพื่อนสนิท
ค่ะสำหรับวันนี้พวกเราช่องกามิก็ขอจบการเรียนไว้เพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ